คั่วใส่ปับปับ
นี่แหละ เอาลงกลางนี่ ของยาตามนี่แหละ ทางแรกเลยจะทานต่อ สิปะกันมันได้ว่าพาเข้าหลายบ่ได้ตีได้ผู้เขา มักหลาย
หน้าใหญ่เลยเห็นเพราะว่า
แต่บ่เอาแล้ว แพงอยู่เด็กน้อยแต่บ่เอาแล้ว
มาแล้วเลยต่อ
ดาสิเบิด
บ่าวเถิก
หมอมักนอนตะแคง
เถิกนอนตะแคงนี่ลูก ฮะ
ดาสิเบิดบ่
เออ
ไปเปียก
โอ้ย งาม ผักกระโดดน้ำเลย สบายดีเด้อพี่น้อง หยอกหลานแล้ว มากินข้าวต่อ
บ่วงพอบ่
กินไปแล้ว
ขอบ่วง เอาไปในรถ อันนี้ไปบน
เฮาก็กินแล้วมื้อเช้านี่ ยังอิ่มอยู่
ยืนกินอาหารแล้ว
ยังบ่อยาก กินก่อนหมู่เลยนะมื้อเช้านี่
กินอยู่ที่หา
เอายาย เจ้าสิเข้าทางใดไปเข้า
ดำๆ กูเห็นแจ่วพริกดิบนะ
อ้าว เขาก็จะจัด เขาก็จะจัดแจ่วพริกดิบน้ำผง
อ้าว มีอันบ่
เด่น
ใครอยากแจ่วพริกดิบนะ
ดาสิเบิดแล้วบ่
เอ้า ดาสิคือบ่มาพาเฮา
มันมีสามขวดแล้ว มันอยู่ในเบิดแล้ว มีแค่นั้นแหละ
อู้ แจ่วพริกบ่นี่
ป่นหมากพริก
แจ่วปลาแดก
เป็นตาแซ่บแท้วะ บ่มีทางเข้า บ่
เจ้าแผนกอยู่ครัว ไปกินอยู่ครัวผู้ยาย
อยู่ไสครัว
อ้าว ห่อผ้าขาวเลย
บางห้ามเด้ บ่อยากบ่ลูก กินอิ่มแล้วบ่เจ้า หึ
ใช่ ก็อยู่นะ นุ่มเบิดนะ
ของกินอยู่
ถามเอื้อยสุยดู เจ้าบ่อยากมีบ่
อยากมีอยู่
ถึงอะไรเจ้าสิเอา
ยังบ่ฮู้
ยังบ่
เนาะ
ผัวมันด่าบ่เป็น
ผัวด่า หลานชายหัวกวนเลย เฮ้อๆ ซั่น
มันเป็นแต่ยัง
มันเป็นกึบกึบ
เลยพี่น้อง
เนี่ยบ่าวลุง
เชียงไข่มัน
มันเด้ออันใด
ใส่ขวดน้อยหมด
แบ่งแก้ว
เพลงร้านนั้น
เพลงมาไสเดี๋ยวนี้
แม่
ไผเปิดเพลง ผู้ใดเปิดเพลง ไผเปิดเพลงมาแต่ไส ฮะ
โทรศัพท์
บ่ โทรศัพท์ผู้ใด
โดย
แม่น
โดย บ่แม่นธนาคารเด้อจ้า
กินเข้าสามัคคีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะลวมญาติพี่น้อง เนื่องในโอกาส วัน
โอ้
โอ้หลับ
มงคลก็แม่นเนาะ
อ่ะจุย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 จากนอน
เมื่อยแล้วก็เอานอนไง
ในโอกาสวันมงคลวันสิริ
เ
เออ
มงคลนั่นแหละเนาะ
ลย
ผูกแขนต้อนรับ
ว่านอนก็นอนเป็น
กบกบ
ขวัญ
เสือนะดึงขึ้น
นางวาสนา
โยก
หรือว่าแม่น้องมินนี่พี่น้องเอ้ย
ถ้าเราอุกอ่างดิอุกอ่างน้ำเขาย่อก้นบ่เป็นเนี่ยว่าโอ้อ่าง
น้องสาวเฮานี่ล่ะ
ปานนี้แต่ดุ
ยาคาทานว่า
มีลูกเจ้าของเป็นเองแล้วเนาะ
ซุย มึงก็ตอบที่คันเป็นสั่นคันเป็นมันได้สิหนีอยู่
โอ้
แอะอิหยัง
อยากหนาบิดไปเลยค่ะหนา
อิหยังบ่ครับเฮ้ บ่ อิหยังลูก หึ
เพราะว่าเป็นยังเปย์ขางเดียว
บ่
ขอแกงไก่แม่
เบิ่ง มือเย็นแท้
อย่านาวบ่
จ้างบอก
ยังจัง
มือเย็นแท้เอ้ย มือเจ้าเย็นแท้
เย็นจัง
กินแล้วบ้าง
เป็นไก่บอก
จ่ายเราที่มันจ้างมาแล้ว ขอแกงไก่ในจ่าย
ป่านบ่
ไปจ้าง แม่มันบอก
แม่
มา
ตัวว่าให้แม่ตัวบ่เอ้ย
แม่ได้ละ
แง่ บางหำ บางหำเอ้ย
มือในตีนกับในตีนมันมีบ่
เอ้ย บักทึก
อันนี้
บางหำ
เราไปกินอยู่ใน
หำเอ้ย
เราเขาไปกินอยู่ใน
เถิกเอ้ย
เหี้ยแล้วเรา
อยากกินหยัง บ่ เจ้าอยากกินหยัง
เพราะบอก ใช้แม่แม่ ดำนะ
แม่เราสิได้
เออยังไม่ได้กินกัน
กินแล้วเจ๊
ย่างนางว่าอันเมื่อคืนได้กินกินพัวที่เขาเราแล้วบอกว่า ย่างว่า เอาสเต็ก
กินแล้วถอนมาไหม
สเต็กอะไร เต็กใส่ไหโต้เพิ่นมาเป็นล้างถ้วยอยู่
ชาจอยนะสิโยก
เฮ้ยมัน
เลย
เจ้าเลย
คืองอนเมื่อคืนนี่ห่าน่ะ
แม่น
เออ
เพื่อ
ปาด
เผือกมันคือปลาลูกมานี่
เขาจะเอาลูกมึงอยู่ดอก
นั่นสิไปเลยนะป่านนี่ไอ้เด้อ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 ยังมาทำเออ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 เด้อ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  ยังลูก เออ
เจนี่
บักเธอจะกินนมบ่อ่ะลูก เอา เอา กินบ่
มึงขึ้นมึงบ่ ไปขึ้นมึงบ่
ซุ่มกลับนะ
บ่ไปขึ้นบ่
เขาลงมาส่ง เราทางเบิ่งบัตรเรามาแหละแต่ว่าแล่นน้ำกลรถอะไรประจำ ทาง ก็ถูกเตือนลงมาส่งเนี่ยพอมาส่งแล้วกันเราขึ้นแล้วก็แล่นน้ำกลรถเราเมื่อ แม่นบ่ เราก็จะมุ่งว่า เพื่อขึ้นไปนะ มาส่งเพื่อกับบริขามคืนเขาเมื่อเขาเมื่อนำ
เออเออเออ
โอ้ตอนพักเลย ตอนไหน
เด้ลูกถวยน้ำมันต่อ ถวยน้ำแม่ดำแกงไก่
เป็นลูกสาว
โน่
สบายดีพี่น้อง
สามสาวจักไปเป็น
สาวแม่กะลี
สี่สาว
โดย
เป็นสี่แล้วบ้า
สี่สาว
โดย
อันนี้แม่ใหญ่อันนี้แม่เล่า
โอ้ยพอแห้งเนาะ
เห็นผู้บ่าวแต่นอกหน้าผากแม่หน้าผากเป็นโตนใหญ่
ผักนะบ้านนี่เนาะ เป็นแก่งเป็นทีมเลย
ได้บทออกมาแต่ทำผากเลย
ว่าที่แม่ยังสิลูกอยู่
โดย
อ๋อยังสิอยู่
บริการได้แม่ก็ได้นะ
กัน
แม่
สาวขึ้นใหม่
แม่กลัวลูกอ่ะ กลัวลูกแม่เป็นหัวหน้าเขาขึ้นผู้กับแม่เป็นหัวหน้าลูกจะนอนหาในแม่ คุณว่ามันว่า
แม่แห้งเด็ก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 สาวขึ้นใหม่นี่แหละ
ชุบลูกชุบเต้าผู้ชลิดแสดงมาจนเอิ้นแม่ถาแม่ละจ้าผู้สั้นๆกับว่าความลูกเป็นแม่เพราะอะไรแม่ลูก
กินข้าวอ่ะกินข้าวไหม ไปเยี่ยมค่ะ พ่อเอ้ย อย่าพาลูกพี่เที่ยวอะไรเด้อ
นั่นแหละจะว่า ยักเขี้ยวบ่เขี้ยวเขาจะน้องกะลีบ่แล้ว
เที่ยวกับบัดนี้
เอ้ย
แม่ แม่ต่อได้แต่ว่าแม่เล่า
เขาจะน้องกะลีบ่ชุบเจ้าแล้วว่า
อันบอกเที่ยวก็คือจะบอก
แม่ อะไรจะว่า
ว่านัวหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ต้องซีเรียสคำคลำคำคลำ
กินไปยังมาก็ถือปลาโขแกงไก่
คำขันคำขัน นานๆได้มาเพาะหน้าเพาะตา
ลงบริเทศดอกเป็นลงตาร่วมกันซื่อ
ยังเก็บประกอบ
แกงมะกอกใส่ไก่
อ้าวไม่ได้ใจ
โอเคเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้าเบิ่งมาชมก็
สัตว์ปีก
ขอมขอบใจเนาะ
สัตว์ปีก
ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตามช่อง บ่าวลอนหรือว่าบ่าวลาวพาเพลินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สิกลับมาเป็นสื่อบ่าวลาวพาเพลินแล้วบ่จักละช่องก็ดีเนาะ ย่านอยู่ดิ กัน
ที่เกิดกับมาสัตว์บกสัตว์น้ำ
จากผม
สัตว์บกเป็นยัง
เอามาต้มเลยบ้านเดียว แกงเล็ก เอามากิน สุภาพไปแดงเนาะ จนเบิดเลยเนาะน้องๆเจ๊ มันเลื่อนมันเลื่อน
ได้แซดมิน
คือมันหนัก
โอเคเดี๋ยวพี่น้องเด้อจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดี